ขณะนี้นะครับมีชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับใครไม่ได้พี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์ครับพยายามที่จะเข้ามาจับกลุ่มพวกผมนะครับโดยมีพี่ตโตตอนนี้นะครับที่ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินนะครับช่องสามเอตอนนี้นะฮะ จ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจํานวนมากอยู่ๆจะมาจับกลุมหรือมาควบคุมพื้นที่ผมซึ่งไม่มีหมายอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาเพื่ออะไรนะฮะตอนเนี้นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่บริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามาจับผมเรื่องอะไรและผมทาอะไรผิดผมมาทานข้าวื่าสักครู่นี้นะฮะแล้วผมก็กาลังจะกลับนะกะำลังจะขึ้นรถกลับละนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็มาร้อมผมแล้วพี่มาลร้องผมเพื่ออะไร well, นะและก็จะมาห้ามผมไม่ให้ไปได้ยังไง ผ่อาดูนะครับมีเจ้าที่ั้งนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นชุดก็คุมผงชนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้อ๋อคนได้เลยครับคนได้ครับคนได้ครับระยะคนนะครับอ่า เจ้าที่แจ้งว่าจะขอค้นตัวพวกเรานะครับทั้งสี่คนนะครับ <Okay. S 1> เนี่ยครับทาเหมือนเราเป็น <Okay. S 1> คนร้าย uh huh. ครับดู uh huh. ครับ uh huh. เจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบนายนะครับตอนนี้ uh huh. เข้ามาคว uh huh. บคุม uh huh. พวกผมสี่คนนะครับ ดูเจ้าหน้าที่นะครับดูการกระทําของเจ้าหน้าที่นะครับพวกเราแวะมาทานข้าวกันนะครับณนะตอนนี้ผมขอไม่มผ,มผมไม่นะม,มอะไร,ไอะไรบอกก่อนแล้วครับว่าตอนนี้พวกเราแค่แวะมาทานข้าวกันนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับจู่ๆมีเจ้าที่แอบมา แอบมาซุ้มรอแถวที่จอดรถนะคะผมเจ้าหน้าที่ประมาณ20่สิบนายนะครับตอนนี้ล้อมพวกเรา4คนอ่ามีอาวุธครบมือตามมาอีกครับผมมีเจ้าที่พร้อมอาวุธเข้ามาอีกประมาณประมาณ5.6าหกนายนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวพวกผมตีคน โดยมีพี่โรโต้เป็นคนนำนะครับไม่รู้ว่าจะพาไปไหนแต่อ้างว่าจะพาไปคุยกับนายนะครับแล้เดี๋ยวรอดูว่านายของเขาคือคือใครนะครับครับ พวกเราพวกเราเป็นพยานให้ให้ให้ชาวิวเราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหที่ขนตัวนะครับพวกเราไม่มีไรอยู่นะครับพวกเราแวะมากินข้าวนะครับไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่เออได้ได้ผม